สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาดูสถานการณ์ของ set นะครับ ยังคงบวกสีเขียวนะครับ บวกอยู่ สามจุดหนึ่งแปด จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้าจุดสองแปด จุดนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ไอ ก็บวกอยู่ สามจุดศูนย์ห้า จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบจุดห้าเจ็ด จุดนะครับ สัญญาณยังคง sideway up ขึ้นมาเป็นแคบๆนะครับ ไปดูนะครับว่าอ้างอิงกับ NVDR ของเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนวานนะครับ ดู Most Active Volume นะครับของ NVDR นะครับ ห้าตัวแรกก็จะมี Siri นะครับ มี News มี เอ็ม เอส ซี แล้วก็ปตท.แล้วก็ BANPU นะครับ ซึ่งเราลองดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อไปอ้างอิงกับ Most Active Volume ที่เราจะดูในในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ ไปเปรียบเทียบกันนะครับ ตัวแรกของ Most Active Volume วันนี้ก็คือ BANPU นะครับ ซึ่งย่อลงไปถึง ห้าสิบ สตางค์นะครับ หรือ สี่สิบห้า สตางค์นะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ศูนย์จุดสี่ห้า สตางค์นั่นเอง ราคาย่อลงมาเป็น หกจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ เนื่องจากว่านะครับหลังจากที่ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการชะลอตัว แต่ว่าในการทำกำไรยังคงทำกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นได้จาก สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสาม เท่านะครับ มี ยิว ที่ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็มี ดี พี เอส ศูนย์จุดหนึ่งแปด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ถามว่าจังหวะตอนนี้ของ BANPU จะเป็นอย่างไรนะครับ เราเข้าไปดูกราฟกันนะครับ จังหวะของเขาก็คือเป็นจังหวะขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วก็จะเป็นจังหวะที่ย่อตัวลงมานะครับ ถ้าเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้แล้วเป็นไปโดยอัตโนมัติคือราคาของ BANPU นั้นเมื่อต่ำสุดครับ ก็ต้องขึ้นไปที่สูงสุด เมื่อไปที่สูงสุดแล้วหลุดกรอบนะครับ ถ้าเขาต้องการเปลี่ยนเทรนก็คือ trend sideway up ขึ้นไปเนี่ยเขาจะ sideway ออกด้านข้างนะครับ มากกว่า หนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคายังคงเป็นจังหวะ sideway นะครับ sideway ออกด้านข้าง ยืนอยู่เหนือกรอบ linear regression นะครับ ยังถือว่ายังคงเก็งกำไรได้ต่อนะครับ และมีโอกาสที่จะพุ่งต่อขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะครับ ในทำนองนี้ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะเข้าเก็งกำไรนะครับ ก็ต้องเลือกเข้าเก็งกำไรที่ต่ำกว่ากรอบ linear regression ก็คือต่ำกว่า หกจุดเก้าห้า นะครับ ก็คือถ้าจะเข้าเก็งกำไรนะครับ แต่ว่าจังหวะช่วงระยะเวลานี้ก็คือว่าเราจะต้องรอให้เขาลงมาให้ต่ำที่สุดก่อนนะครับ ดูได้จาก volume นะครับ เป็น volume ขาเข้าแล้วมี volume มากที่สุดที่ สองร้อยห้าสิบหกจุดสามแปด million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลงนะครับ sideway down นะครับ เป็นจังหวะขาลงเช่นเดียวกับ อาร์ เอส ไอ นะครับชี้ลงนะครับขึ้นไปชน overbought เสร็จราคาเกิน oversold ก็ราคาก็ดีดกลับลงมา เช่นเดียวกันกับ โอ บี วี นะครับ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้น ช่วงจังหวะจังหวะระยะเวลานี้ก็คือเป็นจังหวะขาลงนะครับ คือถ้าเราดูจากแนวโน้มการเคลื่อนที่ขึ้นลงก็คือว่าสูงสุดต่ำสุด สูงสุดก็จะต้องลงมาต่ำสุด แล้วก็จะมาเด้งที่เส้นสองร้อยวันนะครับ เพราะนั้น ในโอกาสนี้ถ้าเราจะเก็งกำไรเราก็ต้องมองว่าเขาจะต้องลงมาที่เส้นสองร้อยวันแน่นอนที่ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์นะครับ เพราะนั้นถ้าท่านรอได้รอรอราคาลงมาได้นะครับ ท่านก็รอที่ห้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์นะครับ เส้นสองร้อยวันซึ่งมันก็จะดีดกลับขึ้นไปทำกำไรให้กับนักลงทุนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือจังหวะและโอกาสของ BANPU นะครับ ช่วงจังหวะนี้จะเป็นช่วงจังหวะขาลงอย่าแบบสั้นๆนะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลง อาร์ เอส ไอ ชี้ลง โอ บี วี ชี้ลงนะครับ แต่ว่าแม้ว่านะครับ ตัว ขาขึ้นยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นก็คือมี parabolic S A R อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ถ้าท่านอดทนแล้วก็รอได้นะครับ ให้มารอที่ราคา ห้าจุดเจ็ดสี่ บาทนั่นเองนะครับ ให้มารอช้อนที่ตรงนี้ แล้วราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันเป็นไปตามหลักของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทุนลองพิจารณาดูก่อนนะครับ จากแนวโน้ม NVDR หรือ Most Active Volume นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ที ที บี นะครับ ที ที บี วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์อยู่ที่ สอง บาทนะครับ หลังจากที่ย่อลงไปตอนนี้ก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ สามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อยู่ที่ เก้าจุดสามศูนย์ เท่านะครับ แล้วมี yield อยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์ต่อหุ้น นั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของแท่งเทียนกันนะครับ จังหวะของ ที ที บี นะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปหลังจากที่ย่อตัวลงมานะครับ เห็นได้จาก indicator นะครับ บอกบอกว่าราคา volume ไหลเข้านะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามห้า million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี sideway กลับขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ sideway กลับขึ้นไปเช่นเดียวกับ โอ วี เพราะฉะนั้น ราคากำลังจะ sideway กลับขึ้นไป แม้ว่ามี parabolic S A R กดทับอยู่ด้านบนนะครับ ราคากำลังดีดกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ หลังจากที่ย่อลงมาเจอเส้นตรงกึ่งกลาง แล้วก็เลือกข้างเป็นขาขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น ราคากลับขึ้นไปที่ สอง บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็เก็งกำไรต่อก็คือถ้า ถ้าราคายังคงเหนือขึ้นไป ท่านก็ปล่อยให้มัน take profit ไป แต่ว่าถ้าราคาย่อลงมาท่านก็มีต้องตั้งการ cut loss เอาไว้นะครับ ตั้ง cut loss เอาไว้ เพราะว่า อย่างน้อยราคายังมีขึ้นมีลงนะครับในราคายังคงมีขึ้นมีลงเมื่อขึ้นไปสุดเกินก็ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปสุด ทีนี้ก็จะย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านก็ต้องตั้ง cut loss เอาไว้ ก็อยู่ที่จะตั้ง cut loss เพื่อทำกำไรตรงไหนนั่นเองนะครับ อยู่ที่นักทุนไว้วางแผนดูด้วยยืนให้นะครับ ถัดมานะครับตัวที่ สาม ก็คือนุสานะครับ นุสาวันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า บาทนั่นเองนะครับ สามเดือนที่ผ่านมานะครับเขาลบอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี U ไม่มี ดี พี เอส ไม่เห็นแต่ว่ามี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของเขาเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ ดูให้ท่านเห็นแล้วว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันนะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดสามหก สตางค์นะครับ แต่ตอนนี้ราคา ย่อกลับลงมานะครับที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไปเนื่องจากมี parabolic S A R รองรับอยู่ด้านล่าง แล้วโอกาสจะพุ่งขึ้นไปเลยเส้นสองร้อยวันที่ ศูนย์จุดสามหก นั้นมีโอกาสสูงนะครับ เห็นได้จาก volume เข้านะครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี sideway up ขึ้นไป โอ บี วี sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นไปที่ หกสิบห้า ยังไม่ถึง overbought ดี เพราะนั้นยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับนุสา แล้วราคา มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เราก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคาจะต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไป นักลงทุนก็วางแผน ลองเสี่ยงดูนะครับ ก็ ราคาเราก็บอกว่าจะมีโอกาส พุ่งขึ้นไปเกินเส้นสองร้อยวันที่ ศูนย์จุดสามหก แล้วก็จะไปที่ ศูนย์จุด สามสามเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ราคาของนุสานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าให้ดีเราต้องดูที่ time frame week นะครับ บอกว่าโอกาสและจังหวะจะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ที่เส้นสองร้อยวันนะครับที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นั่นเองนะครับ ถ้าดูจาก time frame week นะครับ ราคาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ถ้านักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถัดมาตัวที่สี่นะครับของวันนี้ก็คือตัว ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ไอ อาร์ พี ซี ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก หนึ่งจุดเจ็ดแปด บาทนั่นเองนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ พี อี ไม่มีแต่มี yield ที่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ไปดูจังหวะของแท่งเทียนของเขานะครับ ไอ อาร์ พี ซี ก็เป็นจังหวะ sideway กลับขึ้นไปพยายามยืนเหนือนะครับเส้นสองร้อยวันนะครับ คราวที่แล้วนั้น ไม่สามารถพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันได้นะครับ ก็กลับลงไปย่อตัวนะครับ แล้วก็ รวมรวมพลังอีกครั้งเพื่อพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันนะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี Sideway up ขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้าง โอ บี วี Sideway ออกด้านข้างถึง Sideway down นะครับ ตัวนี้ต้องรอรวมพลังนะครับ ให้สามารถพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันได้นะครับ ราคาก็ยังคงจะต้อง sideway ทางขวามือไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าท่านเก็งกำไรในจังหวะนี้ต้องตั้ง ต้องอดทนถือต่อไปนะครับ ราคายังคงจะต้อง sideway up ขึ้นไป ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่ราคาย่อลงมานะครับ ท่านนักทุนก็ต้อง รอจังหวะดีๆนะครับ แล้วก็ยังคงจะต้อง ซื้อต่อไปนะครับ เพราะว่าโอกาสที่ราคาจะพุ่งเหนือเส้นสองร้อยวันนั้นมีสูงนะครับ ราคาจะขึ้นไปที่ หนึ่งจุดแปดสอง สตางค์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอดทนต่อไปนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือตัว Wave นะครับ Wave นะครับ Wave วันนี้ไม่บวกไม่ลบ แต่ว่าราคาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บาทนะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่จะทำกำไรต่อไปนะครับ เห็นได้จาก สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่เห็น แต่ว่ามี อี พี เอส ติด ไม่บวกไม่ลบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สตางค์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องอดทน ทำกำไรนะครับ ไปดูจังหวะของแท่งเทียนนะครับ ราคาอยู่ใกล้ๆเส้นสองร้อยวันนะครับ แล้วก็มี parabolic อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มี volume เข้าซื้ออยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเก้าสอง million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway down นะครับ แต่ว่ายืนเหนือเส้น zero อยู่นะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ออกด้านข้าง เอ็ม เอ ซี ดี โอ วี วี ก็ sideway ออกด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ท่านต้องอดทนนะครับ เพราะราคาจะ ขึ้นไปเหนือเส้นสองร้อยวันที่ราคา ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นั่นเองนะครับ ตัวนี้มีโอกาส sideway ขึ้นไปนะครับ ราคายังคงจะต้องค่อยๆ sideway ต่อไปนะครับ ราคามาใน most active volume เนี่ยถือว่า มีมี volume เข้ามาให้ ให้เห็นแล้วก็ รอติดตามดูนะครับว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ เราก็ติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะว่าเขาเข้ามาอยู่ใน Most Active Volume นี้ก็ถือว่า เป็นตัวที่นักลงทุนนั้น ค่อยๆทยอยได้ได้รับความนิยมมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็งกำไรต่อไปนะครับ ยังมีอีกหลายตัวนะครับ ก็ท่านนักลงทุนก็ลองไปดูพิจารณาดูนะครับว่าแนวโน้มเป็นจังหวะที่จะต้องดู โมเมนตัมว่ามันเป็นโมเมนตัมขาขึ้น อย่างไรนะครับ ก็ทำการเก็งกำไรได้สำคัญคือต้องมีความอดทนด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเข้าเข้ามาอยู่ใน Most Active Top Most Active Volume นี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะพุ่งไปต่อนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ แต่แล้วก็ ฝากฝากท่านกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้ความสนใจสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.